สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ อี พี นี้จะเป็นลำดับที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ในส่วนของไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะเนาะ เป็นการดูถึงใจของคนคนหนึ่งนะคะ ส่องใจของคนคนนั้น นะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะ อ่ะมาดูกัน ส่องใจของคนคนนั้นว่าเขารู้สึกเช่นไรกับคุณนะคะ โอ้ราชินีถือดาบมาเลยนะคะ อืม The Chariot นะคะ สิ่งที่เขามองถึงคุณ ความรู้สึกถึงคุณ Three of Pentacles นะคะ The Sun นะคะ Six of Swords นะคะหกดาบ เป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ พระราชาถือเหรียญ King of Cups นะคะ The Fool Three of Cups สามถ้วย แล้วก็ Seven of Wands ในความรู้สึกของคนคนนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาว ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดในธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะ ดินน้ำลมไฟมาครบถ้วนนะคะ สิ่งที่เป็น คุณนะคะ คุณมีความเป็นตัวของตัวเองเนาะ เป็นคนที่ไม่โอนเอียงไปตามกระแสสังคมอะไรมากนักนะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี ทีนี้เรากำลังถามถึงว่า ส่องใจส่องความรู้สึกของคนคนนั้นว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ และเขามองคุณเป็นเช่นไร สิ่งที่เขาสะท้อนมาถึงตัวพวกคุณนะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนสดใสมาก คุณอาจจะมีมีดวงตา มีแววตาที่เป็นประกายสดใส เป็นคนผิวพรรณดีนะคะขาวนะคะ ถ้าเป็นคนผิวคล้ำก็จะเป็นคนที่ดูแลผิวได้แบบดี ผิวนวลเนียนอะไรเช่นนี้นะคะ เขากับคุณได้รู้จักกันมานานหลายปีนะคะ และตอนนี้อาจจะไม่ได้รู้จักกันแล้วนะคะ เป็น เป็นหนึ่งคนนะคะเป็นบุคคลในความทรงจำของเขาไปแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นลักษณะของการพายเรือนะคะ ออกจาก หลายสิ่งหลายอย่าง คนคนนี้มีความคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก โหยหาการมีคุณ เป็นความรู้สึกที่มีทั้งความห่วงใย มีทั้งความคิดถึง มีทั้งความอยากอยู่ใกล้ชิดกับพวกคุณ สิ่งที่เขามองถึงคุณนะตอนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเข้มแข็งมาก ราชินีถือดาบ นะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ หน้าตึงๆหน่อย นะคะ สวมเสื้อสีม่วง ก็เป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะ ฉลาดหลักแหลม ทันคนนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งมากนะคะ สิ่งที่เขามองถึงคุณคือคุณเป็นคนเก่ง มีความพยายาม มีความอดทนในการสร้างชีวิตของคุณมาด้วยความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรก็ดูสำเร็จไปหมด ทั้งที่สิ่งนั้นกิจกรรมนั้น มันเป็นเรื่องที่ยาก ยากมากๆสำหรับคนทั่วๆไปแม้กระทั่งตัวเขาได้ทำสิ่งเดียวคล้ายๆกับคุณกิจกรรมเดียวกันกับคุณ แต่อ้อมมองว่าตัวเขาเหมือนต้องยอมคุณนะ คุณเป็นคนที่ทำอะไร ก็ประสบความสำเร็จ ทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เขาเชื่อว่าการที่ระหว่างคุณกับเขาได้พบกัน ได้รู้จักกัน มันไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ เป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิตจัดสรร นะคะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เก่ง เก่งในเรื่องของการงาน เก่งในเรื่องของการจัดการปัญหาชีวิต แล้วคนเป็นคนที่ เวลาเกิดปัญหาคุณจะไม่รอให้มันเกิดเรื่องราวบานปลาย คุณจะเป็นคน take action ทันที ทำทันทีนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาด ในเรื่องของการตัดสินใจอย่างมากและที่สำคัญ คุณเป็นคนที่รักษาสัจจะด้วยนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกได้ถึงคุณสัมผัสได้ถึงคุณก็บอกว่าเวลานี้คุณดูไม่ได้สนใจเขาแล้ว คุณดูมีความมุ่งมั่นกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานเพื่อให้มันเติบโตมากขึ้น เพื่อให้มันดีมากยิ่งขึ้น คุณโยกย้ายออกมาจากชีวิตเขา แต่มีแต่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าได้เกิดขึ้นกับคุณไปหมดเลย มีผู้คนพูดถึงคุณให้เขาได้ยิน ในเรื่องของความสามารถ ในเรื่องของความเพียร ความเพียรพยายามต่างๆ คนคนนี้แอบหวั่นไหวในขณะที่มีคนพูดในเรื่อง ในขณะที่มีคนพูดในเรื่องของคุณน่ะ ให้เขาได้ยินน่ะนะคะ อืม เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย เขาเหมือนได้ทำคุณหลุดมือไปแล้ว มีความห่างไกล นะคะ มันเป็นเรื่องยากมากที่เขาจะกลับมาใกล้ชิดกับคุณได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเอาไว้ หรือว่าชีวิตของคุณในตอนที่มีเขาคนนี้เลวร้ายมากๆ ชีวิตของคุณแย่พังยับเยิน มีปัญหาสุขภาพ มีปัญหาการเงิน มีเรื่องราวโกลาหลเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย ทำให้คุณไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับโอกาสกิจการงาน หรือแม้กระทั่งถ้าย้อนกลับไป นะคะ หน้าที่การงานของคุณที่กำลังเริ่มต้นไปได้สวย ทุกอย่างกลับต้องพังทลายลงมานะคะ แล้วเขาก็คือส่วนหนึ่งในการทำลายตรงนั้นด้วย และเป็นพลังงานของคนที่เห็นแก่ตัว คนที่ ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรนะคะ มีอีโก้นะคะ ในความรู้สึกของเขาที่มีถึงคุณ เขามองว่าตอนนี้คุณดูสงบ ดูสุขุม ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูเหมือนคนที่ไม่เล่นน่ะนะคะ เวลาคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณจริงจัง คุณจริงจังกับสิ่งนั้น คุณไม่เล่น คุณไม่ชอบอะไรที่มันไร้สาระ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบ ความเสียเวลา เมื่อก่อนเขาอาจจะมองว่า คุณเหมือนคนไร้สาระ ดูไม่มีหลักแหล่ง ดูไม่มีความมั่นคงเลื่อน ดู ดูเลื่อนลอยอะนะคะ แต่แท้จริงแล้วอะคุณสามารถสร้างชีวิตของตัวคุณให้มันมั่นคงได้ จากอาชีพที่ไม่ใช่ค่านิยมของสังคม คุณสามารถทำอาชีพชีพหนึ่งให้เป็นที่น่าสนใจได้ในในเรื่องของการทำเงินขึ้นมานะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่เก่งโซเชียลออนไลน์มากๆนะคะ หลายคนอาจจะตัดต่อเก่ง หรือว่าคุณทำคอนเทนต์เก่งก็ได้นะ คุณเป็นคนที่ เหมือนทำอะไรแล้วต้องมีคนดูนะคะ มีคนรับชมรับฟังในสิ่งที่คุณเพียรพยายามที่จะทำ ในเหตุการณ์ตรงนี้อ้อมองว่า เขายอมรับในความสามารถของคุณแล้ว แล้วเขาก็อยากกลับเข้ามาหาคุณ อยากมาพูด อยากมาสื่อสารกับพวกคุณเป็นอย่างมากนะคะ แต่ดูเหมือนคุณจะไม่สนใจเขาเนาะ เพราะว่าคนคนนี้แอบรอ รอว่าเมื่อไหร่คุณจะส่งข้อความไปถึงเขา เมื่อไหร่คุณจะง้อเขา แต่มันไม่มี มันไม่มีสัญญาณอะไรเลยว่าคุณจะทำแบบนั้น สิ่งที่เขามองสะท้อนมาถึง นะคะ เท่าที่เขาจะมองได้ส่องได้ ก็เห็นแต่คุณทำงานนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้า สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างชีวิตของตัวเองขึ้นมานะคะ คุณเหมือนพยายามกอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คุณเป็นคนมีชื่อเสียง มีคนรู้จักคุณเยอะ มีคนชื่นชมคุณมากมายไปหมดเลยนะคะ เอาจริงคุณไม่ค่อยมีข้อเสียอะไรนะ คุณเป็นคนเก่ง มีพรสวรรค์ของตัวเองที่ชัดเจน แล้วก็สามารถใช้พรสวรรค์ของตัวเองนะคะ ในการขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย คุณเป็นคนที่ใจดีเห็นอกเห็นใจคนอื่น มีความอดทน ต่อความยากลำบากต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิต นะคะ คุณสามารถทำทุกอย่างให้มัน รุ่งเรืองได้ โอ้โห มันเป็นอะไรที่คนคนนี้ยอมรับคุณแล้วนะ เขายอมรับในความสามารถของคุณ ในความเก่งของคุณ ในความอดทนของคุณด้วย นะคะ เมื่อก่อนเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณทำได้ มันคือฟุกอะ อารมณ์แบบ ฟุกฟุกนะคะ จังหวะชีวิตที่คุณทำได้คุณเป็นคนไม่เก่งหรอกอะไรเช่นเนี้ย คำดูถูกกันนะคะ แต่พอได้เห็นฝีมือการทำงานอ่ะ เขาจะรับรู้ได้ว่าคุณเก่งหรือไม่เก่งก็ต่อเมื่อเขาได้ทำอาชีพนั้น กิจกรรมนั้นเหมือนดั่งคุณแล้ว พอเขาทำแล้วเขาทำไม่ได้เหมือนคุณอ่ะ เขาถึงรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ใครๆก็จะทำได้ทุกอย่างเหมือนคุณ born to be คุณไม่ใช่คนที่ wanna be นะคะ born to be เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ คนคนนี้ได้ ได้ระลึกถึงคุณนะคะ อืม คุณอยู่ในความทรงจำของเขา ตอนนี้เขากำลังป่วย เขากำลังไม่สบาย กำลังเดือดเนื้อร้อนใจ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช คนนี้ไปลบหลู่อะไรเขาเปล่าคะ ไปลบหลู่ท่านไหม นะคะ หรืออาจจะไปวิงวอนขอพรจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในการที่จะสมหวังในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อ่า แต่ว่าตอนนี้ อ่า ใช้หนี้เวรกรรมกับนรกบนดินก่อนนะคะ ทำกับคุณไว้เยอะมากนะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะหมดเวรหมดกรรม ต้องทนทุกข์ต้นทนทรมานต่อไป นะคะ ในสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเพิ่มเติม คุณมีแต่ในเรื่องงานเลย เวลาเขานึกถึงคุณ เขานึกถึงความเก่งในการทำงาน การบริหารจัดการปัญหาได้ดี การแฮนเดิลเวลาได้ดี นะคะ เขาก็แอบเป็นห่วงค่ะ แอบเป็นห่วง กลัวว่าคุณมันจะไม่สบาย กลัวว่าคุณจะมีความอ่อนเพลีย เพราะว่าหันมาทีไรเขาก็ยังคงเห็นคุณทำงานทำงาน นะคะ แต่มองอีกในมุมหนึ่ง คนคนนี้แอบอิจฉาคุณนะ แอบอิจฉาในการทำงานของคุณ แต่ใน ในอีกเวลาหนึ่งคุณก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนไปไหนต่อไหนได้ มันเป็นฟีลที่คุณ คุณเหนื่อยคุณก็หยุดนะคะ ถ้าคุณอยากทำคุณก็ทำเต็มที่เต็มเม็ดเต็มเหนียวอะไรเช่นนี้นะคะ อ่ะ เขาบอกว่าคุณเป็นยังไงอีกเพิ่มเติมนะ คุณเป็นคนใจบุญ คุณเป็นคนชอบสวดมนต์ คุณเป็นคนที่ มีความทันสมัย แต่ก็ยังมีความอนุรักษ์นิยมผสมอยู่ในคนคนเดียวกัน คุณเป็นคนลึกลับนะคะ เป็นคนลึกลับ เป็นคนที่ ไม่ชอบโอนเอียงไปตามกระแสของสังคม นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ภายนอกคุณดู friendly คุณดูใจบุญ คุณดูเข้าใจเขาเข้าอกเข้าใจความทุกข์ของคนอื่น เห็นอกเห็นใจในชีวิตของคนอื่น แต่อีกมุมนึงอะนะคะ คุณดูแบบ ดูลึกลับ ดูซับซ้อน นะคะ เขาบอกว่าคุณได้ต่อสู้นะ เหมือนเขาได้เห็นการต่อสู้กับความไม่ยุติธรรม มีคนทำร้ายคุณลับหลัง มีคนกลั่นแกล้งคุณทำลายคุณมากมายไปหมดเลยนะคะ แต่คุณก็ยังรอดมาได้ คุณก็ยังมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ แม้ว่าคุณจะติดขัดบ้างสะดุดบ้าง แต่สิ่งที่เห็นคือโดยรวมอะคือความทรงพลังมากๆ เขาถึงเชื่อว่าการที่คุณทำบุญบ่อยๆ สวดมนต์บ่อยๆ เอ้ามันเป็นผลดีแบบนี้นี่เอง เมื่อก่อนคนคนนี้เคยเยาะเย้ยในการมูของคุณนะคะ ในการสวดมนต์ไหว้พระของคุณ เขาเคยเยาะเย้ยนะคะ แต่ตอนนี้คุณเกินเอื้อมเขามาก คุณอยู่ไกลเกินเอื้อม อยู่ไกลเกินกว่าที่เขาจะเอื้อมคุณได้ถึงแล้ว นะคะ เพราะว่าด้วยฐานะความเป็นอยู่ ความมั่นคงของคุณ รวมไปถึงยศถาบรรดาศักดิ์ และรวมไปถึงสายวงบรรพบุรุษของคุณ อาจจะเป็นครอบครัวที่สืบเชื้อสืบสายมาอย่างเก่าแก่นะคะ คุณ คุณแบบอาจจะเป็น ค่อนข้างจะพูดยังไงเหมือนครอบครัวคุณดูมีอิทธิพลนะคะเอาเหมือนสืบเชื้อสืบสายกันมาอย่างยาวนานนะคะ คนคนนี้รู้สึกหวิวหวิวใจ รู้สึกกลัว รู้สึกหวาดหวั่น เหมือนตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณกับเขามันอยู่กันคนละชั้น คุณคุณคือคุณเนี่ยจะอยู่ในจุดที่มันสูงกว่าดีกว่านะคะ แต่ตัวเขาอะนะตัวเล็กตัวน้อยนะคะ อันนี้คือความรู้สึกปัจจุบัน แต่ในอดีตอะเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้ก็ได้ ในอดีตเขารู้สึกอย่างไรกับ ที่มาที่ไปในครอบครัวของคุณ ในอดีตนะคะ ดูไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญนะ เพราะเขาค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองมาก ว่าเขาเหนือกว่าคุณ เขาดีกว่าคุณ เขาค่อนข้างเยาะเย้ยเหยียบย่ำใน ในความเป็น background ครอบครัวของคุณด้วย นะคะ แต่พอได้รู้อะไรลึกๆนะคะ ลึกเข้าจริงๆ ถึงได้รู้ว่า อ๋อ มันมีอะไรที่น่าอายสำหรับเขามากๆ เพราะคุณอาจจะอยู่ในจุดที่ perfect มาก perfect มาตั้งแต่ ต้นสายของคุณนะนะคะ ทางบรรพบุรุษครอบครัวนะคะ อืม คนคนนี้ได้รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กตัวน้อยนะ นะคะ ในพลังงานนะ ภาพรวมของคุณ คือดีงามมากค่ะทุกคน คุณอยู่ในจุดที่ perfect มีความพร้อมมากกว่าเขาทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง ความรู้ความสามารถ นะคะ เงินทองนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานความมั่นคง แม้กระทั่งความเป็นครอบครัว คุณไม่มีข้อ ข้อบกพร่องใดๆนะคะ คุณแซงหน้าเขาไปไกล นี่คือความจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะคะ อืม แล้วเขารู้สึกว่าเขายังไงอะนะคะ คนคนนี้มองคุณเป็นเหมือนไอดอลนะ มองคุณเหมือนแรงบันดาลใจ มองคุณเหมือน บุคคลที่โชคดีเมื่อเทียบกับตัวเขาอะค่ะ อืม คนละชั้นนะคะ เมื่อก่อนเขาเคยยกยอปอปั้นตัวเองว่าสูงส่งเหนือกว่าใคร แต่ตอนนี้ความจริงฝั่งของคุณมันเปิดออกมา โอ้โห เขาช็อกนะ เขารู้สึกแบบตัวน้อยนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยแบบไปเลยทีเดียว เพราะดูความเป็นครอบครัวของคุณ คุณพ่อคุณแม่ของคุณปู่ย่าตายายของคุณ โอ้โห เหมือนสืบทางไปแล้วนะ คนคนนี้กลับรู้สึกอับอาย ที่เคยดูถูกคุณไว้ ดูหมิ่นคุณเอาไว้นะคะ มัน มันเป็นอะไรที่คนคนนี้เสียดายพวกคุณมากนะ เพราะว่าอย่างที่ว่าบอกว่า พวกคุณน่าจะไม่ได้คุยกันแล้ว แล้วเขามีความรู้สึกสะท้อนถึงคุณในวันที่ คุณถอยออกมาไกลแล้วเขาถึงได้เห็นว่าคุณดีมาก คุณ perfect มาก คุณเป็นคนที่มีความสดใสอยู่ในตัว เวลาคุณจริงจัง คุณก็จริงจัง คือพลังงานของคุณแบ่งได้ชัด เวลาคุณทำงานคุณจริงจังค่ะ คุณไม่เล่นนะคะ คุณมีหลักการ คุณดูมีความน่าเชื่อถือ แต่ถ้าเวลาท่องเที่ยวพักผ่อน คุณกลับมีความสดใสมากมายไปหมดเลย มันเป็นพลังงานแห่งความสุขนะคะ ความโชคดี เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณแล้วเขาอยากหวนคืนกลับมาหาคุณเหลือเกิน แต่ไม่รู้ว่าจะสู้หน้ากับคุณได้อย่างไร นะคะอืมอยากขอโทษในสิ่งที่เคยดูถูกคุณ ว่าร้ายให้คุณเอาเปรียบคุณด้วยคิดไม่ดีกับคุณด้วยนะคะ มารู้ซึ้งเห็นคุณค่าคนนี้เป็นคนขี้อวดชอบอวด ชอบอวดคิดว่าตัวเองเหนือกว่าใครอย่างที่ว่าบอกว่าพอรู้ความจริงข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย เออเขาตัวเล็กกว่าคุณเยอะเลยอะค่ะนะคะพระสยามเทวาธิราชมาช่วย มาช่วยดึงคุณออกจากคนที่ชอบดูถูกด้วยนะคะมันเป็นความแม่นยำมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นความจริงที่ทำนายออกมานะคะมีในเรื่องของความรุ่งเรืองเนี่ยคนนี้เป็นพลังงานของการผลัดพรากนะคะคนที่ห่างหายออกไปจากชีวิตของคุณแล้วแต่เพิ่งมารู้ตัวว่าเฮ้ยคุณดีมากอ่ะคุณคือคนดีคุณคุณคือคนที่จริงใจคุณคือคนที่เพียบพร้อมที่ เขาหน้ามืดนะคะนะเขาไม่สามารถที่จะรักษาคุณเอาไว้ได้เลย พลังงานจะออกมาเช่นนี้นะคะ แล้วตัวคุณน่ะ นะคะ <coughs> คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะคุณเป็นคนให้โอกาสคนแต่คุณจะเป็นคนที่มีลิมิตกับการให้โอกาสครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพอได้แต่ครั้งที่สามคุณคงไม่ให้แบบเดิมๆซ้ำๆนะคะคุณเป็นคนใจดีที่ ชัดเจนเด็ดขาดเมื่อถึงเวลาคุณหันหลังเลยคุณไม่เสียเวลาพร่ำเพ้ออะไรมากมาย นะคะสิ่งที่เขารู้สึกถึงคุณได้คุณตัดจริงค่ะคุณพูดจริงทำจริงภายใต้ความนุ่มนวลอ่อนโยนของพวกคุณคุณตัดจบของคุณค่ะนะคุณไม่ได้สนใจเลยว่า เขาจะรู้สึกยังไงเพราะคุณให้โอกาสมาเยอะแล้วนะคะคุณไม่ใช่คนที่จะ มา อยู่กับความไร้สาระเพราะคุณเป็นคนที่รู้คุณค่าของเวลา มากมายนะคะเป็นคนรักความสันโดษแล้วก็ชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิและสามารถมีชีวิตอยู่กับตัวเองได้โดยที่ไม่ต้อง พึ่งพาใครโดยที่ไม่ต้องโหยหา พลังงานความรักความอบอุ่นอะไรจากใครนะคะผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้เสียดายคุณมากนะคะเสียดายคุณจริงๆอยาก return อยาก เหมือน feel ว่าเหมือนอยากให้คุณไปง้ออยากได้คุณแต่แต่จะไม่ทำอะไรอะนะคะอ่าแต่เลือกที่จะแบบเหมือนรอให้คุณไปง้อให้ตายคุณก็ไม่ไปค่ะคุณชัดเจนมากในจุดยืนของตัวเองนะคะแล้วเวลานี้ชีวิตเขาของเขาเป็นยังไงคะ ติดขัดค่ะไม่มีความสุขเลย ติดขัดในเรื่องของเงินทองติดขัดในเรื่องของความรู้สึกอะไรต่างๆเหมือนโดดเดี่ยว นะคะ อืมก็เวรกรรมที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้ลบหลู่ดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะด้วยซ้ำนะคะเขาบอกว่าเขาเหมือนพยายามที่จะเลื่อนตำแหน่งพยายามที่จะมีชื่อเสียงพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จให้มีความมั่นคงถ้าไม่มั่นคงก็เข้ามาหาคุณไม่ได้มันเป็นจุดที่เขาทุกข์ใจเพราะว่าเขายังข้ามความเป็นห้าถ้วยไปต่อไม่ได้เลยคนคนนี้รู้สึกทรมานและรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากๆชีวิตของเขาโดยที่ไม่มีคุณนะ โซซัสโซเซมากมายเลยค่ะ เหมือนคนพเนจร เหมือนคนคลำทางหลงทิศหลงทางไปเช่นนั้น นะคะ อืม แต่เขามีคุณเป็นเป็นแรงบันดาลใจ ที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น อะไรเช่นนี้นะคะเนาะอืม แต่สำหรับคุณนะ สิ่งที่อ้อเห็นคือคุณไปไกลแล้วค่ะทุกคน คุณดูไม่แคร์อะไรแล้ว คุณดูไม่สนใจใดๆแล้ว มันเป็นพลังงานในจุดที่ เพียงพอสำหรับคุณนะคะ จะเป็นเช่นนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะ สิ่งที่เขามองถึงคุณก็ดีค่ะ ดีมากๆ ชื่นชมคุณ ทึ่งในความสามารถของคุณ ในความเก่งของคุณ ทั้งที่เมื่อก่อนเขาไม่เคยเห็นคุณค่าอะไรเลยในในตัวของคุณนะนะคะ อืม มองแต่ในเรื่องที่ไม่ดี มองแต่ ความบกพร่อง แต่ตอนนี้ได้รู้แล้วว่าคุณคือคู่บุญคู่บารมี ชีวิตเขาตอนนี้ นะคะ มีปัญหาคดีความ มีปัญหาในเรื่องของเจ็บป่วยนะคะ ไม่มีความสุขนะคะ เกิดความทุกข์ เกิดความเครียดอะไรต่างๆ ได้จะเสียดายคุณนะคะ มารู้สึกตัวว่าคุณคือคนที่มีคุณค่า ก็ต่อเมื่อไม่มีคุณแล้ว และที่สำคัญความนิ่งของคุณ ความสงบของคุณเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกสั่นไหว เกรงกลัวด้วย เพราะว่าพลังงานของคุณตอนนี้ดูน่าเกรงขาม น่าเกรงใจมากที่สุดเลยนะคะ นี่คือเรื่องราวของไพ่เล่าเรื่องใน อี พี ลำดับที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมายในการติดตามสนับสนุนให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ